ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับในท่ามกลางของการระบาดนี้ก็พยายามจะหามุมดีๆข่าวดีๆนะครับตัวเลขท่านคงทราบไปแล้วนะครับว่ามีการเกิดใหม่ของเคสที่เป็นรายงานในวันนี้ สองพันสองร้อยสามสิบ แต่ก็มีข่าวดีว่าวันนี้คนที่หายป่วยแล้วเนี่ยก็เยอะกว่านะครับ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นการจัดอันดับของโลกก็อยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับตอนนี้ทั่วโลกก็ไปที่หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านกว่าๆไปแล้วนะครับ อินเดียก็ยังเจอสูงสุดนะครับที่เป็นรายใหม่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าแต่ที่น่าสังเกตในรอบประเทศบ้านเรานะครับก็กัมพูชา ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีรายงานมาถึง หกร้อยเก้าสิบ รายนะครับแล้วก็สิงคโปร์ก็สองหลักนะครับ ยี่สิบสาม เวียดนามนี่สามหลักเลยครับ สองร้อยสิบสี่ ส่วนไต้หวันที่บอกว่าไม่ค่อยมีนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็บอกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับทางอาเซียนหลายประเทศฟิลิปปินส์ หกพัน กว่ามาเลเซีย ทางใต้ของบ้านเราก็ หกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อมูลนำเข้าในที่ประชุมของทั้ง อี โอ ซี ของทางกระทรวงสาธารณสุขสปกสทนะครับแล้วก็สปกสบค ที่ประชุมเช้านี้ก็นำมาพูดคุยกันนะครับ โดยสรุปตอนนี้ก็เอาตารางนี้ขึ้นมานะครับ ในผู้ป่วยที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับผมขออนุญาตใช้ทางตั้งลงไปนะครับตั้งแต่ภาพรวมของประเทศไทยเจาะลงไปที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ไปถึงเรือนจำด้วยนะครับ ประเทศไทยพบใหม่ รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันนี้ก็คือ สองพันสองร้อยสามสิบ อย่างที่กล่าวไป มาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นกรุงเทพมหานคร แปดร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยไม่รวมเรือนจำนะครับห้าจังหวัดก็คือ ห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนจังหวัดอื่นๆอีก เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับก็จะเห็นว่าน้อยกว่ากรุงเทพและปริมณฑลเลยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยเกือบเกือบครึ่งนะครับ แล้วก็เรือนจำก็พบใหม่เพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ด จากเมื่อวานที่จำนวนเป็นหลัก สาม หลักลงมาเหลือ สอง หลักนะครับ ติดเชื้อสะสมในระลอกเมษายนนี้เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครตอนนี้สะสมระลอกนี้ไปแล้ว สี่หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ปริมณฑลเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่านะครับจังหวัดอื่นๆ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนี่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม แล้วเรือนจำนี่ แยกตัวเลขออกมาก็คือ สองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ ไปดูการเสียชีวิตก็คือทั้งประเทศนี่ สามสิบแปด นะครับรวมสะสมระลอกนี้ เก้าร้อย เจ็ดสิบห้า และในประเทศนะครับของกรุงเทพมหานครที่ไม่รวมเรือนจำเนี่ยนะครับคือ ยี่สิบสอง ปริมณฑลเสียชีวิตไปสี่นะครับถ้าเป็นเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเสียชีวิตไปสิบส่วนในเรือนจำก็สองคนนะครับ ไปดูในรายสามสิบแปดรายใหม่ นะครับในรายละเอียดก็ยังเป็นกรุงเทพมหานครยี่สิบสองรายนะครับเยอะที่สุดนะครับนครปฐมเป็นสามรายสมุทรปราการสองนะครับแล้วก็อื่นๆก็ จังหวัดละหนึ่งรายนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอันนี้จะอัปเดตขึ้นทาง ทาง Facebook ของศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับเพราะว่าข้อมูลชุดนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับก็คือความเสี่ยงในเรื่องของโรคประจำตัวยังเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิม แล้วก็ไปดูในอันดับของทางการจัดอันดับสิบอันดับแรกที่เข้ามาในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงกรุงเทพมหานครอันดับหนึ่งนะครับสมุทรปราการอันดับสองห่างกันเยอะพอสมควรนะครับแปดร้อยหกสิบสี่กับสองร้อยห้าสิบสามเพชรบุรีอันดับสาม หนึ่งร้อยหกสิบหกตรังหนึ่งร้อยหกสิบสี่นนทบุรีหนึ่งร้อยสิบสองสระบุรีแปดสิบสามสมุทรสาครแปดสิบสองปทุมธานีหกสิบเอ็ดชลบุรีนี้สี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็นครปฐมสี่สิบนะครับ ในรายละเอียดที่ยี่สิบเอ็ดรายที่มาจากต่างประเทศนะครับก็ มีทั้งอินเดียจีนไต้หวันแคนาดาญี่ปุ่น เยอรมนีนะครับ แล้วก็มีทางตุรกีรัสเซียซาอุดิอาระเบียปากีสถานแล้วก็อินโดนีเซียและแน่นอนครับกัมพูชาก็ยังมีอยู่คือสามราย วันนี้ มีการประชุมกันในที่ประชุมสบกสบคด้วยนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มีการ teleconference มาจากทางจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าในรอบบ้านเราที่มีการลักลอบเข้าเมืองก็ยังคงมีอยู่ซึ่งเรื่องนี้ทางท่านผอ.ศบคก็ให้นโยบายเน้นย้ำว่าฝ่ายมั่นคงร่วมกันกับ ทางฝ่ายปกครองต้องขอบชายแดนก็ต้องดูกันอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้ของทางกัมพูชามีลักลอบผ่านทางพรมแดนธรรมชาติมาถึงเจ็ดสิบแปดคนนะครับทางเมียนมาอยู่ที่สี่สิบทางลาวอยู่ที่เก้าส่วนทางมาเลเซียไม่มีตัวเลขรายงานนะครับรวมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ทาง ที่ประชุมก็ได้รายงานเข้ามานะครับในกรณีของทาง เดี๋ยวคุยกันเรื่องของกรุงเทพมหานครก่อนนะครับซึ่งก็มีการรายงานอยู่เช่นเคยเพราะว่าวันนี้แปดร้อยกว่าเนี่ยนะครับก็ยังกระจัดกระจายอยู่ในแต่ละเขตเหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่มีความสำคัญก็คือ ทางท่านผอ.ศบคและท่านผอ.สบกสบค ก็ได้ มีมาตรการมาให้มีการสั่งการให้มีการดู การกำหนด มาตรการขึ้นมาเป็นการเข้มเป็นจุดๆให้มีการเข้มงวดเป็นจุดๆนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เสี่ยงเช่นชุมชนตลาดหรือแคมป์นะครับก็จะซ้ำกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของ สถานที่เนี่ยก็ให้เฉพาะเจาะจงเพื่อให้เพิ่มมาตรการโดยให้ทาง ศบค กทมนะครับสั่งการให้มีการดูแลโดยแบ่งเป็นในเรื่องของกลุ่ม เขตนะครับซึ่งมีรองปลัดกทมแต่ละท่านช่วยกันดูแลซึ่งตรงนี้ก็จะใช้กลไกด้านนี้แล้วก็สนับสนุนผ่านกลไกซึ่งอย่างที่บอกนะถ้าเอาเป็นเขตเขตเขตมานะครับเขตนี้ก็จะมีการเชื่อมต่อกันมีคนย้ายเขตอะไรต่างๆถ้าเป็นรอดูเป็นกลุ่มเขตแล้วก็ใช้กำลังในการที่จะช่วยกันเข้าไปดูเนี่ยก็จะได้ผลในเชิงของการบริหารจัดการได้ดีกว่าและทรัพยากรที่ใช้ก็จะได้มีการแชร์กันได้มากขึ้นด้วย ส่วนกรณีของ มาตรการที่ออกมาว่าเป็นเรื่องของปิด หรือต้องมีการ Bubble and Seal อะไรทั้งหลายเนี่ย ก็ขอให้มีการพิจารณาด้วยเพราะว่า ต้องพิจารณาหนึ่งก็คือว่าผลเพื่อการควบคุมโรค แต่ขณะเดียวกันถ้าผลของการควบคุมโรคนั้นก่อให้เกิดผลทางสังคมเช่นยกตัวอย่างเช่นการปิดแคมป์เนี่ยนะครับหรือปิดตลาดก็จะทำให้แรงงานทั้งหลายที่เคยทำงานอยู่ไม่มีงานทำ คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่สัมผัสโรคก็จะไม่ได้อยู่แถวตรงนั้นก็มีการกระจัดกระจายออกไป สิ่งที่จะต้อง คิดในเชิงของการควบคุมโรคและมีผลกระทบต่อทางเชิงของสังคมคือแรงงานกระจายออกไป ก็อาจจะนำพาโรคออกไปสู่ กระจายไปยังเขตอื่นๆหรือพื้นที่อื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางที่ประชุมก็ได้ให้มีการพูดคุยกัน นั้นสิ่งที่คุยกันคือ Bubble and Seal เนี่ยถ้าพื้นที่นั้นสามารถมี พื้นที่กรอบเขตขอบเขตชัดเจน และให้เขาทำงานได้อยู่โดยที่มีทั้งฝ่ายผู้ประกอบการฝ่ายภาครัฐแล้วก็ฝ่ายควบคุมโรคเข้าไปดูอย่างนี้ก็อยากจะให้ เศรษฐกิจเดินไปได้เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ในหลายโรงงานหลายพื้นที่แล้วนะครับว่า คนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงานไม่ได้มีเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะต้องล้มหมอนนอนเสื่อบางคนเหมือนคล้ายๆเป็นหวัดนะครับก็ติดกันไปแล้วก็เขาก็ยังพอที่จะทำงานได้นะครับหรือมีอาการเล็กน้อยหรือน้อยมากเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจตอนนี้เราทราบอยู่นะครับว่าขึ้นอยู่กับภาคของอุตสาหกรรม ทำให้เขาขับเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นการใช้มาตรการการปิดไม่ได้เป็นคำตอบทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอ เอ่อ สื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆโรงงานอยู่รอบๆแคมป์อยู่รอบๆสิ่งนั้นเอ๊ะยังได้ยินว่าแล้วทำไมเครื่องจักรยังทำงานอยู่ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นมาตรการที่เราได้ประชุมแล้วเราได้เรียนรู้กันมาแล้วว่าการปิดไม่ได้เป็นคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นการเป็น Bubble and Seal นะครับซึ่งไม่ได้เป็นการปิดก็ปิดล้อมกรอบพื้นที่เท่านั้นแต่ว่าต้องมีส่งข้าวส่งน้ำให้ไม่ให้เขาออกมาแต่ให้เขาทำงานอยู่ที่ไซต์งานนั้นหรือโรงงานนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งซึ่งเราก็ใช้กันอยู่แล้วก็เคยใช้มาแล้วเราก็ได้ผลด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการประชุมกัน ในเรื่องของจังหวัดสระแก้วซึ่งติดกันกับพื้นที่ของทางประเทศกัมพูชาซึ่งมีรายงานกันแล้วว่ามีคนเดินทางเข้ามาร่วมพันคนในกลุ่มนี้นะครับก็เชื่อว่ามีการติดเชื้ออยู่จำนวนที่สูงหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือเรื่องของ คนที่ติดเชื้อก็ต้องเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามนะครับอันนี้ก็ฝั่งทางด้านสาธารณสุขร่วมกันกับภาคเอกชนก็ช่วยกันดูแลทั้งโรงพยาบาลจิตเวชตชดหนึ่งสองหกอบจ โรงพยาบาลเอกชนขออนุญาตเอ่ยนามคือเกษมราษฎร์ด้วยนะครับโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถ ก็รับมีจำนวนเตียงตรงนี้ตอนนี้ยังดูแลกันได้อยู่นะครับยังมีจำนวนเตียงเพียงพอ แต่กรณีของ ที่ไม่ป่วยนะครับ ต้องมี local quarantine หรือสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ ทางทีมของทางจังหวัดคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดของสระแก้วก็ได้ teleconference เข้ามาว่าตรงนี้แหละครับที่อาจจะไม่พอ ในจังหวัดสระแก้วก็ใช้ไปจนกระทั่ง มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะขอพื้นที่เพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ทางที่ประชุมก็เห็นชอบนะครับที่จะได้ช่วยกันสนับสนุนทำให้การ ที่เราเปิดบอกว่าให้เขามาผ่านทางช่องทางถาวรเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องลักลอบมาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีที่ให้เขาอยู่พักอาศัยเพราะฉะนั้น แอล คิว ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดรอบๆก็ได้รับการดูแลจากผ่านทางสปกสบคนะครับก็จะได้มีการสั่งการต่อไป ในภาพรวมของจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของปทุมธานีตลาดสี่มุมเมืองสระบุรีเพชรบุรีนะครับสมุทรปราการระนองตัวเลขต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวผมโปรยขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการรายงานขึ้นมาซึ่งทำให้เราเห็นภาพรวมนะครับในพื้นที่ที่มีการระบาดเช่นเคยกับพื้นที่ที่ เป็น ศูนย์ตอนนี้ก็มีรายงานว่ามียี่สิบเจ็ดจังหวัดขออนุญาตเอ่ยนามนะครับมีปราจีนบุรี มหาสารคาม กาญจนบุรี กระบี่ ลำพูน ร้อยเอ็ด ลำปาง เพชรบูรณ์ พิจิตร ยโสธร นครพนม สกลนคร ตราด น่าน สุโขทัย ชุมพร พะเยา เลย แพร่ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน อุทัยธานี มุกดาหาร บึงกาฬ และสตูล กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนเป็นอย่างสูงนะครับ โดยสรุปสุดท้ายก็คือว่า ในเรื่องของการ ติดเชื้อในภาพรวมก็ลดลงนะครับ แล้วก็กรุงเทพและปริมณฑล นะครับ ก็ทำให้ เป็นภาพรวมยังไม่ลดลงก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางผ่านด่านชายแดนโดยเฉพาะทางกัมพูชา แล้วก็ทางมาเลเซียนะครับ ถึงแม้มาเลเซียจะไม่มีก็ต้องมีความความเข้มงวด เพราะว่าในช่วงของการติดเชื้อของประเทศทางมาเลเซียยังมีจำนวนสูงอยู่ แล้วก็สถานที่เสี่ยงยังเป็นโรงงานแคมป์ก่อสร้างตลาดชุมชนแออัด แล้วก็ ในครอบครัวก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่นะครับ ครับผมครับ
ครับวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามจากสื่อเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ครับผมก็มาตรการต่างๆ เรามีการประชุมคุยกันอยู่ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะได้อัปเดตข้อมูล ผมจะพยายามสรุปสั้นๆ เพื่อเนื้อหาที่สำคัญนะครับ แล้วก็มานำเรียนรายงาน ก็ฝากพี่น้องประชาชนได้รับทราบชุดข้อมูลนี้นำไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็พร้อมกันที่จะช่วยกันดูแลส่วนตัวครอบครัว แล้วก็ในที่ทำงานของท่านถ้า work from home ได้ ขอให้ท่าน work from home ให้มากที่สุดนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน